สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลมากับขนมปังข้าวโอ๊ตน้ำผึ้งค่ะ ความนุ่มให้ดู ความนุ่ม นุ่มมากๆด้วยนะคะทำในเครื่องทำขนมปังค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปกดปุ่มแล้วก็รอทานเท่านั้นเองค่ะ ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะเปิ้ลใช้ข้าวโอ๊ตแบบสุกง่ายนะคะ กับนมเดือดนะคะเปิ้ลเทนมเดือดนะคะ ลงใน ข้าวโอ๊ตนะคะ เพื่อแช่ให้ข้าวโอ๊ตนิ่มนะคะ ใครไม่มีข้าวโอ๊ตแบบสุกง่ายนะคะ ให้ใช้ เอาข้าวโอ๊ตไปต้มกับนมนะคะ ต้มให้เดือดประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ในโถนวดนะคะ เราใส่ข้าวโอ๊ตนะคะ ที่แช่จนสุกนิ่มแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะตามด้วยเกลือค่ะ น้ำผึ้งค่ะ นมเย็นๆจากตู้เย็นค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ ด้านบนสุดนะคะยีสต์ค่ะ สำหรับเนยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หลังจากที่แป้งนวดรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะ แล้วเราค่อยใส่เนยนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ใส่นะคะ ใครใช้น้ำมันพืชแทนเนยนะคะ ก็ใส่น้ำมันพืชลงไปตอนนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรายกโถใส่เครื่องทำขนมปังกันเลยค่ะเปิ้ลเลือกเมนู1นะคะ หรือขนมปังมาตรฐานนะคะ standard น้ำหนักอยู่ที่ 500 กรัมนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สีเปิ้ลเลือกเป็นมีเดียมนะคะ เวลาทั้งหมด 3 ชั่วโมง 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรากดนวดกันเลยนะคะ เปิ้ลนวดไปประมาณ 8 นาทีนะคะ พอนาทีที่ 8 นะคะเปิ้ลใส่เนยค่ะ หลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะ แป้งจะแฉะขึ้นนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ หลังจากใส่เนยนะคะ เปิ้ลปิดฝาเลยนะคะ ให้เครื่องทำตามโปรแกรมไปได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เครื่องก็เข้าโหมดพักแป้งนะคะ จะเห็นว่าเขาไม่เนียนไม่อะไรไม่เป็นไร ก่อนจะเข้าสู่โหมด พักแป้งแล้วอบแบบ อบสุกนะคะ เปิ้ลจะทานมด้านบนนะคะ ทานมบางๆ นิดๆนะคะ พอแตะแตะ แตะแตะนมนะคะ จากนั้นนะคะเราจะโรยข้าวโอ๊ตค่ะ โรยแปะๆเข้าไปนะคะ ใครไม่โรยก็ ปล่อยให้เครื่องอบจนสุกไปเลยนะคะ นะให้เขาพักแป้งแล้วก็อบจนสุกไปเลยเป็นโรยข้าวโอ๊ตนิดๆประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ แล้วรอจนจบโปรแกรมได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ เครื่องก็ลองแล้วเรียบร้อยนี่ โอ้ย สีสวยนะทาน นุ่มๆนะคะ เดี๋ยวเรายกออกจากโถเลยนะคะ เปิ้ลยกโถออกจากเครื่องทำขนมปังเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเทขนมปังออกมานะคะ เราผ้าขาวบางคลุม โอเค มี ด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะแคะออกมา ใบพัดนะคะ เราใช้ตะขอที่แถมมากับเครื่องนะคะ ค่อยๆดึงออกนะคะ คลุมผ้านะคะ พักเอาไว้จนเย็นสนิทค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อนกับขนมปังข้าวโอ๊ตน้ำผึ้งนะคะ สวัสดีค่ะ